สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับเป็นรถแทรคเตอร์อิเซกินะครับ NT ห้าห้าสี่นะครับหรือที่เรียกง่ายๆก็คือห้าสิบสี่แรงม้านะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ Direct Injection นะครับ ระบบเกียร์นะครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยเป็นระบบ Synchro Shuttle นะครับ ระบบ พี ที โอ นะครับสองระดับนะครับห้าร้อยสี่สิบรอบต่อนาทีแล้วก็เจ็ดร้อยห้าสิบรอบนะครับ คันนี้นะครับจดทะเบียนปีหกสิบนะครับลูกค้ามาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้านะครับคานล่างนะครับเป็นรถ ไล่นะครับ ด้านหลังเป็นผานพรวนนะครับ คันนี้จะให้เป็นผานพรวนใหม่นะครับขนาดหกบายยี่สิบสี่นิ้วนะครับ ไซส์ขนาดยางนะครับยางหลังนะครับเป็นไซส์ขนาด สิบสามจุดหก ยี่สิบแปด นะครับ ไซส์ใหญ่เลยนะครับ อ่ายางหน้าเป็นขอบสิบหกนะครับลูกค้า นะฮะ เก้าจุดห้า ขีดสิบหกนะครับ ยางอ้วนนะครับ อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนใหม่นะครับรถปีหกสิบนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ดูสีสันเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ ไม่มีแกะถอดนะครับจดทะเบียนปีหกสิบสภาพสวยๆนะครับชั่วโมงการทำงานนะครับคันนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบชั่วโมงนะครับ นี่ระบบคันเกียร์นะครับ อันนี้เป็นคันโยกชุดใบมีดด้านหน้านะครับจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะฮะอิเซกิตรงนี้จะ ตำแหน่งจะอยู่ด้านบนหน่อยนะครับ ด้านหลังนะครับ สีสันเดิมๆมีรอยถลอกบ้างนะครับ สวยนะฮะคันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนใหม่นะครับ สนใจก็มาทดสอบขับกันได้นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับเดี๋ยวลองลองสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์นิ่มนะฮะ ระบบพวงมาลัยนะครับ power นะครับ เครื่องยนต์โอเคนะครับผม ดูสีสันเครื่องยนต์ฝั่งซ้ายนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับรถแทรกเตอร์อิเซกินะครับขนาดห้าสิบสี่แรงม้าสี่สูบนะครับเหมาะกับงานไร่งานนานะครับ ก็เชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขาสองบ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับเปิดทำการทุกวันนะครับโทรศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สามนะครับศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปดนะครับ โทรมา สอบถามกันก่อนนะครับต้องการอุปกรณ์ต่อพ่วงเพิ่มยังไงนะครับ นะฝากไว้ด้วยครับกับ อิเซกิ ห้าสิบสี่แรงม้านะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนใหม่นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน รถปีหกสิบนะครับเจ็ดร้อยยี่สิบชั่วโมงนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนนะครับคอยติดตามนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ